มีพ่อค้าจีนเนี่ยมาถวายลูกกระสุนปืนใหญ่กับเจ้าเมืองนะครับทีนี้ทางปัตตานีเนี่ยไม่มีปืนใหญ่ใช้
ได้มีการทดสอบในสมัยราชินีบีรูนะยิงจากปาตานีที่กีเซเนี่ยไปถึง10 กิโลนะอยุธยาก็ได้สั่งปืนใหญ่จากปัตตานีในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสสมเด็จพระเอกาทศรสเนี่ยก็ได้ขายให้ญี่ปุ่นนะ
ตามตำนานก็คือมีพ่อค้าจีนเนี่ยมาถวายลูกกระสุนปืนใหญ่กับเจ้าเมืองนะครับทีนี้ทางปัตตานีเนี่ยไม่มีปืนใหญ่ใช้
ตอนที่สร้างปืนใหญ่นั้นเนี่ยก็มีการประชุมว่าจะสร้างปืนใหญ่แต่ไม่มีใครสามารถที่จะสร้างปืนใหญ่ได้มีบุคคลคนหนึ่งชื่อว่าเชคอับดุลซอมัดเป็นชาวรูมชาวเปอร์เซียชาวอิหร่านนะรับปากที่จะสร้างปืนใหญ่
เขาก็เล่ากันว่าบริเวณที่หล่อปืนใหญ่เนี่ยมันเนื่องจากปืนมีขนาดใหญ่นะครับก็จะมีการหลอมโลหะดังนั้นจะทำให้ดินบริเวณนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าดินสุก
แต่ก่อนเป็นสวนมะพร้าวแต่สมัยเราเด็กๆมันที่ล่อปืนใหญ่นั้น มัน หญ้าอะไรมันไม่ขึ้น บริเวณที่เขาสร้างล่อปืนใหญ่นั้นมันไม่มีหญ้าขึ้นเป็นดำดำมีเศษเหล็กเศษอะไร นี่แหละที่บริเวณที่เขาสร้างปืนใหญ่แต่ก่อน
สถานที่บริเวณนี้ครับในอดีตเคยเป็นสถานที่สำหรับหล่อปืนใหญ่ของเมืองปัตตานี ซึ่งปืนใหญ่ของเมืองปัตตานีนั้น จากหน้าบันทึกประวัติศาสตร์มีความยอดเยี่ยมโดดเด่นเป็นที่ต้องการของนานาชาติที่มาค้าขายกับปัตตานีในยุคนั้นนะครับตามหน้าประวัติศาสตร์ ได้บันทึกเอาไว้ว่าปืนใหญ่ของเมืองปัตตานีก็สามารถขายออกไปสู่ประเทศต่างๆ
อยุธยาก็ได้สั่งปืนใหญ่จากปัตตานีในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสสมเด็จพระเอกาทศรสเนี่ยก็ได้ขายให้ญี่ปุ่นนะตอนนั้นญี่ปุ่นมีบทบาทในเรื่องการค้าขายกับอยุธยาอยู่ ก็ขายให้ญี่ปุ่นขายแก่โชกุนอิเอยสึนะของญี่ปุ่นก็สั่งปืนใหญ่จากสยามเนี่ยสยามก็อยุธยาก็เอาปืนใหญ่จากปัตตานีและก็มีการบันทึกว่าจักรพรรดิแห่งประเทศจีนก็สั่งปืนใหญ่ปัตตานีปืนใหญ่ปัตตานีได้มีการทดสอบในสมัยราชินีบีรูนะปัตตานีที่กีเซเนี่ยไปถึง10 กิโลนะไปถึงริมทะเลที่บ้านบางปลาหมอนะอีกกระบอกหนึ่งก็ยิงไปถึงจะบังตีกอที่ดาราแฮนะก็ประมาณ5 กิโล6 กิโลนะ
คนรุ่นเก่าๆก็จะเล่ากันว่าบริเวณที่หล่อปืนใหญ่เนี่ยพื้นดินเนี่ยก็จะเป็นสีดำไม่มีหญ้าไม่มีพืชไม่มีอะไรเลยนะครับที่หล่อปืนใหญ่ก็จะเป็นที่ที่ว่ากรมศิลปากรเนี่ยก็ประกาศขึ้นทะเบียนไว้เช่นกันครับ
ผมขอชวน นักท่องเที่ยวผมในฐานะชาวบ้านที่นี่และฐานะ กลุ่มหมู่บ้านที่นี่ก็ยินดีต้อนรับชวนให้มาเที่ยวดูบริเวณที่เขาสร้างนางพญาตานีแต่ก่อน
แม้ว่าในปัจจุบันไม่ปรากฏร่องรอยใด ๆ เหลือให้เห็นว่าเป็นสถานที่ ที่หล่อปืนใหญ่ แต่คุณค่าทางหน้าประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้เสื่อมคลายหรือว่าหมดหายไป เพราะสภาพที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ฉะนั้น ใครก็ตามที่สนใจเรื่องราวในอดีต ก็สามารถที่จะมาดูสถานที่จริงได้นะครับ ตามที่อยู่เลยครับ